ไปเดทกัน
แล้ววันนี้บอสจะพาเกดไปไหนเนี่ย
วันนี้บอสจะพาไปคาเฟ่ในสวน
จริงเหรอ
ใช่
มีสวนด้วยเหรอ
มีสวนมะพร้าว
ที่ไหนอะร้านอะไรเหรอ
ชื่อร้านตาลพวา
ว้าว อยากไปแล้วว่าจะถึงยังอะ
บรรยากาศดี ใกล้แล้วอีกแป๊บหนึ่ง
โอเค
เธอตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะ
บ่าย 2ไง
ถึงเวลาหรือยังอะ
เวลาอะไรอะ
เวลาที่เราจะคิดถึงกันไง แล้วนี่เพิ่งเห็น นี่คือ
โอ้นึกว่าจะไม่ทักซะแหละ
กิฟ อะไรเนี่ยมีชื่อเลยเหรอ
เอาทำไมอ่ะก็เป็นคนที่ใส่ใจอ่ะเอาไว้เธอถูไว้บนหัวเลยเห็นปะล่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยสุดยอด สุดยอด
เป็นไง
บอส
โอ
มีเพชร้ด้วย
เออ สะท้อนแสง
<laughs> น่ารักดีน่ารักดี
เออนั่น
มันเลี้ยวทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเร็วทางนี้ทางนี้หรือว่าทางนี้อ่ะ
โอ้ย
เอาหมดเลยเหรอ กินเก่งจังอ่ะชอบ
เธอรู้ไหมว่าวันนี้ทำไมเมนูทุกอย่างต้องเป็นของทอด
ทำไมอ่ะ
เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
ว่า เวอร์
นี่คนน่ารักเลยขายของ
มันไม่เหมือนเจ้าเงาะเลยอ่ะ
เงาะกระป๋อง
เงาะป่า
จบแล้วจบแล้ว
มันเป็นของกินอ่ะเธอเอาไปเล่นทำไมอ่ะมันไม่เป็ดด้วยดูดิ
นะ
อีนั่นนั่นต้นนั่น
ฮะต้นอะไร
ต้นรักของเราไง
เธออากาศกำลังดีเลยเดินเล่นกัน
ไปดิไป
ไปดิปะ แล้วก็มีกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่เอาบอลข้างหลังมา
อ่ะไงต่ออ่ะโอเค
อย่างนี้อ่ะโอเค1 2 3
ท่าต่อไป
อะไรอ่ะบอกแล้วแกจะไปยังไงแล้ว
อ๋อเหรอ
อย่างนี้
อย่างนี้อ่ะโอเค
ได้ไหมโอเค
ต่อไปก็
นี้
นี้เหรอ
นี้
โอเค
ชนะปะวะ อุ้ยอะไรอ่ะ
แต่มันคู่กันนะ
เออวันนี้ไงปลาอุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มเหมือนแก้มบอสเลย
ไม่ คือเปรียบกับรองเท้าคือเข้าใจว่ามันเป็นรองเท้าคู่นะแต่มันจะใส่ยังไงผมมีสองคน
ก็ให้คู่รักไงให้ใส่ด้วยกัน จะได้อยู่ด้วยกัน
งั้นบอสใส่วันคู่แกใส่วันขี้โอเคปะ
โอเคงั้นเดียวตามนั้น
เร็ว ตบแรงมาก
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดียาริสจีพัทด้วยนะครับ
แล้วพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปเติมความหวานไปก่อน
บ๊ายบาย